หนองมะโมงเป็นกิ่งอำเภอเล็กๆที่อยู่ห่างจากจังหวัดชัยนาทออกไปทางเหนือราว ห้าสิบสี่ กิโลเมตร เป็นชุมชนชนบทที่ค่อนข้างห่างไกลจากตัวเมืองแต่ไม่ถึงกับทุรกันดาร ชาวบ้านมีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่เรียบง่าย นอกเหนือจากการอยู่ใกล้ชิดพึ่งพาธรรมชาติ ก็พึ่งพาเกื้อกูลกันเอง แบบถ้อยทีถ้อยอาศัย ด้วยสภาพพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ดอนที่ยังไม่มีระบบชลประทานเข้าไปถึง ต้องอาศัยฝนฟ้าตามธรรมชาติ ประกอบอาชีพทำนาได้เพียงปีละหนึ่งครั้ง รายได้จึงไม่ค่อยเพียงพอต่อการยังชีพ ในขณะพื้นที่ทำกินก็มีเท่าเดิม ซึ่งเป็นการบังคับไกลๆ ให้ต้องเพิ่มปริมาณการใช้ปุ๋ยเคมีมากขึ้นทุกปี โดยมุ่งหวังให้ผลผลิตและรายได้เพิ่มมากขึ้น เด็กหนุ่มสาวส่วนหนึ่งจำต้องทยอยลาจากบ้านไปหาอาชีพอื่นทำเพื่อหาเลี้ยงตัวและเลี้ยงครอบครัว บ้านวังหัวเรือ ตำบลวังตะเคียนก็เช่นกัน ชาวบ้านต่างตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องการทางออกเพื่อชีวิตที่ดีกว่า จึงได้หันมาเริ่มศึกษาวิถีเศรษฐกิจพอเพียง ตามรอยพยุคลบาท จากสื่อต่างๆ ประกอบกับหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน ได้เข้ามาส่งเสริมอย่างจริงจัง ทำให้หมู่บ้านแห่งนี้กำลังพัฒนาไปสู่การพึ่งพาตนเอง ด้วยคาดหมายว่าชีวิตจะดีขึ้น พื้นนาที่เคยรกร้างว่างเปล่าหลังฤดูเก็บเกี่ยว ได้รับการแปรสภาพเป็นแปลงปลูกหญ้าแพงโกล่า เพื่อใช้เลี้ยงวัว ซึ่งเป็นอาชีพเสริม และด้วยแหล่งน้ำสำรองที่ขุดขึ้นกลางทุ่งนาทำให้เจ้าของมีน้ำใช้ยามหน้าแล้งอย่างเพียงพอ นอกจากนี้ยังได้ปลูกหญ้าแฝกเป็นแนวกันดินพังทลาย ทั้งยังสามารถนำไปพายเป็นตับหญ้าคาไว้ใช้ประโยชน์ หรือขายเป็นรายได้เสริมได้อีกด้วย โดยวิถีชีวิตที่เรียบง่ายในเนื้อที่บ้านประมาณสามไร่ที่แบ่งส่วนออกสร้างเล้าไก่ แบ่งขุดสระน้ำที่มีขนาดพอเหมาะ สามารถเก็บกักน้ำฝนเอาไว้ใช้ได้ตลอดทั้งปี เป็นแหล่งเลี้ยงปลาไว้กินเอง หรือบางคราวก็ได้จำหน่ายจ่ายแจกบ้าง พืชผักในสระน้ำก็สามารถนำมาเป็นอาหารภายในครัวเรือนได้สะดวก ไม่เดือดร้อนต้องหาซื้อ ด้วยการใช้ชีวิตเรียบง่ายอย่างเคยชินของชาวบ้านวังหัวเรือแห่งนี้ เมื่อมีการรวมกลุ่มพูดคุย ทบทวน และเรียนรู้ความเปลี่ยนแปลงที่มากระทบชีวิตร่วมกัน ทำให้เริ่มเข้าใจ และเห็นประจักษ์ชัดเจนว่า ความพอเพียง ไม่จำเป็นต้องดิ้นรนหามาจากไหน หากเรารู้จักคิด แยกแยะ และอธิบายให้ได้ว่า แต่ละสิ่งที่ทำเป็นเหตุเป็นผลเพียงใด ดำรงชีวิตอยู่บนพื้นฐานของความพอดี ประมาณตน หมู่บ้านเราก็จะอยู่รอดได้ในที่สุด
ส่วนใหญ่ทำทำนานะครับทำนาเป็นหลัก แล้วก็มีอาชีพเสริมก็พวกเลี้ยงโคกระบือ เป็นอาชีพเสริมเพื่อหารายได้ในในในครัวเรือนนะอย่างประเภทคนแก่ก็หารายได้ทำงานเบาๆพวกอุตสาหกรรมเล็กๆน้อยๆได้รับโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเกี่ยวกับทฤษฎีใหม่ ก็หันมาทำประเภท ทำเกษตรผสมผสานนะครับ ทำนาได้ปีละครั้งครับ เพราะว่ามันเป็นที่ดอนไม่มีน้ำคลองชลประทานเข้าถึง
จากความพยายามของบางครอบครัวที่กล้าเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่เรียนรู้คุณค่า จนเริ่มมองเห็นความสำเร็จเป็นรูปธรรม ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้มากขึ้นในชุมชน เมื่อสมาชิกชุมชนหลายคนเห็นพ้องต้องกันถึงทิศทางที่ถูกกำหนดขึ้นใหม่ จากการเรียนรู้เงื่อนไขของธรรมชาติแวดล้อมเดิม แต่ได้คิดหาสิ่งใหม่ๆที่เหมาะสมทำให้การเลี้ยงสัตว์กลายเป็นอาชีพเสริมที่สำคัญของหมู่บ้านแทบทุกหลังคาเรือน จากความทุกข์ร้อนของครอบครัวถูกนำมาพูดคุยปรึกษาหารือจนค้นพบทางเลือกที่เป็นไปได้นำมาปรับเปลี่ยนทั้งด้านอาชีพการจัดระบบชุมชนตลอดจนการสร้างความเข้มแข็งในระบบการเงินของชุมชนมีการรวบรวมกองทุนต่างๆที่มีอยู่มารวมกันเป็นสถาบันการเงินทำให้วงเงินทุนของกลุ่มมีมากขึ้นมีการตั้งคณะกรรมการบริหารกองทุนอย่างเป็นระบบ รวมไปถึงการติดตามผลหลังจากการกู้ยืมเงินเพื่อไปประกอบอาชีพอย่างรัดกุมกติกาที่ได้ร่วมกันสร้างขึ้นจึงเป็นกติกาที่รอบคอบด้วยเหตุและผลไม่มีการโกงไม่มีข้อขัดแย้งมีแต่ผลกำไรที่เอื้อประโยชน์ให้กับมวลสมาชิก การเสียสละเวลาที่มีให้กันหนึ่งวันต่อเดือนไม่เพียงแต่จะให้พี่น้องร่วมหมู่บ้านได้มาเห็นหน้าเห็นตากันเท่านั้นการนัดรวมคนเพื่อมาชำระเงินกู้หรือส่งเงินออมก่อให้เกิดการพูดคุยสนทนาต่อยอดความคิดออกไป เมื่อมีเงินจำนวนหนึ่งเราจะใช้เงินไปทำอะไรเป็นคำถามถัดไปที่จะต้องมาหาคำตอบร่วมกัน
ตอนแรก มีกลุ่มออมทรัพย์ กลุ่มสตรี กลุ่มเยาวชน เขามีการฝากฝากเงิน สตรีเยาวชนก็จะฝากวันที่สามออมทรัพย์ก็จะฝากวันที่ห้าแล้วกรรมการมันชุดเดียวกัน มีการออมเหมือนกันเนี้ยก็เลย ประชุมกับชาวบ้าน คิดจะบูรณาการ เอาทั้ง ออมทรัพย์ กลุ่มเยาวชน กลุ่มสตรีเงี้ยมารวมกัน แล้วก็ตั้งกฎระเบียบข้อบังคับใหม่ ให้เหมือนกันทั้งสามกลุ่ม แล้วก็รวมเงินมาเป็นสถาบันการเงิน แล้วก็มี กองทุนหมู่บ้านคือเงินล้าน เอามารวมด้วยแต่บัญชีจะแยก เงินล้านก็จะเป็นบัญชีหนึ่ง ส่วนการออมก็จะเป็นบัญชีสอง เมื่อก่อนนี้ถ้าเกิดเราแยก แยกมีกลุ่มออมทรัพย์ กลุ่มสตรี กลุ่มเยาวชนเนี่ยเขาจะกู้กันได้แค่คนละ สองพัน สามพัน เพราะเงินละน้อย พอเรารวมแล้วคนหนึ่งสามารถกู้ได้ถึง สี่หมื่น ห้าหมื่น สามารถที่จะไปประกอบอาชีพมันได้เห็นนะคะ ไปซื้อวัวซื้อควายก็ได้เป็นตัวสองตัว แต่ถ้าไม่รวมนี่ทำอะไรไม่ได้ เหมือนเอาไปใช้หนี้ใช้เลยละเฉยๆ
โรงสีชุมชนเป็นคำตอบสำคัญในการช่วยแก้ปัญหาของชุมชน โรงสีแห่งนี้ตั้งขึ้นตามรูปแบบของสหกรณ์ มีคณะกรรมการรับผิดชอบสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันทุกวัน รับสีข้าวให้กับสมาชิกและบุคคลภายนอกแบบบริการฟรี ด้วยความซื่อสัตย์ในการบริหารและซื่อตรงในบริการ ด้วยวิธีง่ายๆ สมาชิกนำข้าวเปลือกมาสีแล้วรอรับข้าวสารกลับไป จากการจัดตั้งโรงสีชุมชน เชื่อมโยงกิจกรรมต่อกันให้เป็นลูกโซ่ นอกจากหน้าที่หลักของโรงสีที่แปรรูปข้าวเปลือกมาให้เป็นข้าวสารแล้ว รำข้าวบางส่วนขายให้สมาชิกนำไปเลี้ยงสัตว์ ส่วนแกลบสามารถนำมาเป็นวัตถุดิบในการทำปุ๋ยหมักชีวภาพได้อีกทางหนึ่ง โดยการนำมูลวัวมูลควายที่มีอยู่มากในท้องถิ่น มาผสมคลุกเคล้า เป็นการเตรียมต้นทุนไว้รอฤดูทำนาที่จะมาถึงในปีถัดไป ช่วยลดการใช้ปุ๋ยเคมี และลดต้นทุนในการทำนา ทั้งยังบำรุงดินให้สมบูรณ์ได้เป็นอย่างดี
ก็ปุ๋ยในในทางหมู่บ้านนี้ก็มาคิดกันดูแล้วว่าการใช้ปุ๋ยเคมีนั้นมันมันมีต้นทุนสูงนะครับราคาก็แพง ก็เลยหันมา จัดตั้งกลุ่มทำปุ๋ยหมัก ปุ๋ยอินทรีย์ เพื่อใช้กันในในหมู่บ้านเพื่อเป็นการลดต้นทุน ไม่ให้ ใช้สารเคมีหรือว่าปุ๋ยเคมีจนมากจนเกินไปนะครับ ก็เลยหันจัดตั้งกลุ่มเป็นปุ๋ยอินทรีย์ ขึ้นมาในในหมู่บ้านแล้วก็จำหน่ายใกล้ชุมชนใกล้ๆหมู่บ้าน
เมื่อผู้คนในชุมชนมีแนวคิดและมีความเข้มแข็งในการบริหารงานร่วมกัน การผลักดันโครงการต่างๆ จึงเป็นไปได้อย่างไม่มีอุปสรรคใดๆ และโรงงานปุ๋ยชีวภาพชนิดเม็ดแห่งนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่ได้มาจากความสมานสามัคคีของคนในชุมชนเช่นกัน เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ ถูกสร้างขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการของคนในชุมชนที่เป็นไปอย่างพอเพียง โดยได้รับงบประมาณสนับสนุนจากองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ ในการสร้างโรงเรือนและเครื่องมืออุปกรณ์ในการผลิต ส่วนข้อกำหนดและการบริหารงาน ได้มีการสร้างกฎระเบียบที่เข้าใจง่าย และเอื้อประโยชน์ต่อสมาชิกอย่างแท้จริง จากการรวมตัวกันของผู้คนในชุมชน รวบรวมความคิดเห็นและความปรองดองสามัคคีที่มีต่อกัน สิ่งดีๆ ที่ก่อประโยชน์สุขให้กับคนในชุมชน ก็ค่อยๆปรากฏให้เห็นเด่นชัดขึ้น มากขึ้น และด้วยเหตุที่จุดเริ่มต้น ทั้งความคิด การใช้ทรัพยากร และการบริหารจัดการ มุ่งให้เกิดจากพลังของชุมชนแต่แรก กิจกรรมที่ชุมชนร่วมกันสร้างสรรค์ขึ้น จึงเป็นไปตามแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง มีความมั่นคง ที่ชุมชนกำหนดวิถีตนเองได้มากขึ้น กลายเป็นภูมิคุ้มกันชุมชนที่มีความยั่งยืน ลดการคุกคาม จากค่านิยมการบริโภคเกินกำลังจากภายนอก สามารถพึ่งพาตนเองได้ในระยะยาว อันจะนำมาซึ่งความปกติสุขอย่างแท้จริงตลอดไป